นี่นะคะระหว่างที่ทำพิธีถวายพระพุทธรูปนะคะ กุมารจุกแดงมีคนไปขอหวยกับกุมารจุกแดง จุกแดงบอกว่าก็อยู่ในโอ่งไง ก็เลยถ่ายรูปโอ่งมาให้เพื่อนๆดูนะคะ เห็นเป็นตัวอะไรบอกแอดมินด้วยนะคะ อันนี้กุมารจุกแดงบอกมาว่าอยู่ในโอ่งนะคะ หลังจากถวายพระพุทธรูปนะคะ ปางจักรพรรดินะคะสามองค์ที่วัดศรีเงินเจริญสุขปราจีนบุรี ก็มีคนไปถามเลขมงคลกับกุมารจุกแดงนะคะ ก็ชี้มาว่าอยู่ที่โอ่งไงทั้งทั้งที่กุมารจุกแดงก็ไม่เคยขึ้นมานะคะ ก็แอดมินจำเป็นต้องวิ่งหาว่าโอ่งที่ไหนนะคะ ที่ไหนได้อยู่ข้างพระประธานนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆมีโชคมีลาภกันนะคะ ตามบุญตามกำลัง ขอบคุณค่ะ